สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัส 12 เมตร ชั้นครึ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ช.รุ้งทิวานะครับ คันนี้ FC ท่านใดถ้าได้ดูคลิปประมาณปีกว่าหรือ 2 ปีนะครับผมก็จะเห็นนะครับ คันนี้ที่ผมขายให้ลูกค้าไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ แต่ว่าลูกค้าวันนี้ขายคืนมาให้ทางร้านของเรานะครับผมสำหรับรถบัส 12 เมตร ช.รุ้งทิวาคันนี้นะครับ อดีตผมซื้อมาจากเสลภูมินะครับ ขายไปจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ลูกค้าขายคืนมาให้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันว่าจะอยู่สภาพเดิมไหม ผมว่าไม่น่าอยู่ที่สภาพเดิมนะครับ เพราะว่าเบาะข้างบนก็ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวเดินรอบคันก่อนครับ รถบัสคันนี้เป็นยี่ห้อนิสสันนะครับ
มังคละ
เพิ่นจะไปเฮ็ดรถบ้านเดซอน
เห็นรถเนี่ยครับ ขายสินค้าครบวงจร
อ๋อ
คือเอาของทุกอย่าง 20 บาทนั่นสินะครับ
อ๋อ อันซุปเปอร์มาร์
แม่น
เก็ตนี่เพิ่นเอาติดไม้มันบ่ได้สินค้าครบวงจรเพิ่นมาติดไม้มันบ่
แม่นครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ
เพราะว่าช่วงปีหนึงหรือ2ปีที่มันซื้อไปน้ำเฮาบ่มีสัญลักษณ์นี่เด้อเนาะ
บ่มีแต่รูป
อ๋อมีแต่รูปเพ่นอ๋อ
เนี่ยมันขายสินค้านี่แหละ
อ๋อเพิ่นเอาไปขายของบ่ได้ไปเฮ็ดรถบ้าน
ครับให้คนขึ้นยางไปเรียกเครื่องๆนะพร้อม
อ๋อแต่ก่อนที่ลูกค้าซื้อไปกับผมทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทะเบียนขาดแล้วครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อไปยังไม่ได้โอนเลย ภาษีขาด 30 มิย65นะครับ ก็สรุปว่าขาด 2 ปีนะครับ ต้องต่อ 30 มิย67นะครับผม เพราะว่าตอนลูกค้าซื้อไปไม่ขาดนะครับ แต่ตอนนี้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาษีขาด 2 ปี คัดซีเป็นคัดซีใหญ่นะครับ ยี่ห้อนิสสันนะครับคันนี้คัดซีหน้า10นะครับ เป็นเฟืองท้ายของนิสสันนะครับนิสสันใช้เป็นยางใช้เป็นยางอะไรครับ1,100 R ขอบ20ครับ ใช้เป็นยาง1,100 R ขอบ20เป็นยางผ้าใบครับผม สภาพยางหลังด้านซ้ายนะครับ ไม่สวยครับผม แต่ว่าเส้นในพอใช้ได้นะครับ มีกันโคลงหลังด้วยนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับคันนี้เป็นเบรกน้ำมันโอ้เฟืองท้ายใหญ่ด้วยครับเนี่ย ไปดูสภาพยางหลังด้านขวาก่อนนะครับ สภาพยางหลังด้านขวานะครับ ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ยางไม่สวย เป็นยางผ้าใบเหมือนกันครับผม ใช้เป็นยาง1,100ขอบ20ครับ ล้อหน้านี้สภาพยางสวยอยู่ครับผม ล้อหน้าด้านขวานะครับ ใช้เป็นยาง 295/80R ขอบ 22.5 นะครับล้อหน้า แล้วจอดตากแดดอยู่บ่ฮะ สีสันคือบ่ค่อยงามคือตอนเอาไปเนาะ น่าจะจอดตากแดดด้วย ล้อหน้าด้านซ้ายครับ สภาพยางสวยครับ ใช้เป็นยาง 295/80 22.5 ครับ เป็นยางเรเดียนครับผม ก็เป็นเบรกน้ำมันเหมือนกันครับหน้าหลัง เดี๋ยวพาขึ้นไป มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับ อันนั้นเป็นด้านหลัง นี่เป็นด้านหน้าครับ เดิมน่าจะป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ เดิมป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม โอ้ ก็คือถอดเบาะออกเลยนะครับผม ช่วงที่ลูกค้าซื้อไปมีเบาะครบนะครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อไปทำรถขายของแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมก็เลยได้ถอดเบาะออกนะครับ คือเบาะตอนนี้เราไม่ได้มาด้วยนะครับผม ได้มาสภาพนี้แหละครับ ซื้อกลับมาจากลูกค้าจากบึงกาฬนะครับ โล่งโจ้งเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ขับมานะครับผม เมื่อวานขับมาโดยโชเฟอร์สอนอากครับผม ได้มาสองคันนะครับ ลูกค้าเจ้านี้ ซื้อมาพร้อม2คันพร้อมกัน อีกคันหนึ่งก็ขับมาโดย โชเฟอร์สีบุญเรืองนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น2คลิปคลิปละคันนะครับผม ระบบพวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่นะครับ เดี๋ยวดูเครื่อง หัวหน้ามาเปิดเครื่องนะหัวหน้า คันที่คู่กันมีเบาะวะ
บ่มีเรื่องครับ
อ๋อไม่มีเบาะทั้งสองคันใช่ไหมครับ
เป็นแบบเดียวกันเลย
เฮ็ดแบบเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมานำเข้าได้เราซื้อมาจากอุบลคนได้รถคันนั้น เปิดว่าเครื่องนะ เป็นเครื่องหน้าครับคันนี้มาเปิดขึ้นเปิดดูเครื่องนะ โอ้เป็นเครื่องนิสสัน6สูบฝาสูบ2ท่อนนะครับ PE Turbo ท่ออ้อมนะครับผม260แรง เปิดดู สภาพยังไงเราบ่ค่อยได้แลนดอกเนาะ เร่ง เร่ง นะครับเครื่องดีนะครับผม เกียร์ดีปะ เจ้าขับคันไหนมา ขับคันนี้เห็นปะแลนจวดจวดดีขนาดนั้น เบรกดีเครื่องดีเกียร์ดี ระบบน้ำครับ
บ่ลุกบ่ถอน น้ำอยากเรียกที่อยากเขาง่ายจังเลย
ระบบน้ำก็ปกติอยู่แล้วเนาะตัวนี้เป็นท่อพักน้ำ
ครับบ่ได้เติมน้ำมีซ้ำนี่แหละเติมมาซ้ำนี่แหละ
อ๋อเติมมาซ้ำนี่กับปกติเลย
เรียกซ้ำนี่ แม่นครับ
ครับผม ก็สรุปนะครับ รถนิสสันคันนี้นะครับ สรุปว่าเป็นนิสสันทั้งคันนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อย ทะเบียนขาด 2 ปีครับผม คัสซีก็เป็นของนิสสัน เครื่องก็เป็นของนิสสัน PE ท่ออ้อมนะครับ ช่วงล่างก็ของนิสสันครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อย ทะเบียนขาด 2 ปีครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ